อ่ะการนอน เอามือขยุมเหนือหัวไหล่ก่อน ดึงสะบัก ดึงคอ วางสะบักให้แผ่ก่อน แล้วดึงคอให้ยาวนะคะปักสะบักเอาไว้ ดึงคอให้ยาวๆนะคะ ยกก้นขึ้นนิดหน่อย ดึงก้น ออกไป เพื่อให้หลังตรงเป็นธรรมชาตินะคะ ตรงเป็นธรรมชาติก็คือมีความแอนนิดนึงตามธรรมชาติ แต่สะโพก ถึงพื้นนะคะ หากเราจะเข้าท่าครึ่งสะพานสะพานโค้งต่างๆ หรือท่ายืนด้วยหัวไหล่ ให้น้ำหนักปักที่สะบักนะคะ แบบนี้ อันนี้สาธิตให้ดูนะคะ เพื่อเวลาที่เราไปทำที่บ้าน เราจะได้ทำได้อย่างมั่นคงสะบักแผ่น้ำหนักอยู่ที่สะบักนะคะ อ่าแล้วก็ปกป้องหลังล่างสะโพกขนานเหมือนเดิม น้ำหนักเท้าอยู่ที่อกเท้าจิกปลายนิ้วเท้าเหมือนเดิมนะคะ เราจะได้ใช้กล้ามเนื้อเหนือหัวเข่าในการดันตัวเองขึ้นไปนะคะ หายใจเข้าดัน หมดพลังแล้วค้างหายใจ
ก่อนจะดันลำตัวให้ลึกมากยิ่งขึ้น หรือวางก้นลงกับพื้น ให้หายใจเข้าลึกไปที่ท้องปกป้องหลังล่าง แล้วค่อยเคลื่อนไหวค่ะ